สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเชอรี่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้รีพามาดูรถคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Next Gen นะคะ 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนะคะ เป็นตัวสปอร์ตออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 974,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะมีชุดแต่งอะไรกันบ้างมาดูกันเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านบนนะคะ อันนี้นะคะเป็นสกู๊ปหน้านะคะ ทรง Fitt นะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปม้านะคะ ตัวสีแดง ตัวนี้จะเล่นสีประมาณ3สีเลย จะเป็นสีดำแล้วก็ดำด้าน และก็สีแดงนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มาต่อที่กระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังด้านหน้า FORD นะคะ สีดำขอบแดงนะคะ แล้วก็จะมีไฟ LED 3 ดวงแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ด้านล่างนะคะ เราใส่เป็นกันชนด้านหน้า Hamer นะคะ ตัวนี้จะมีไฟ double light นะคะ 2 ตัวนะคะทำงานคู่กันนะคะ ก็จะเป็น ไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะตัวนี้ก็จะมีห่วงตัวลากจูงนะคะ สีแดงด้วย มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อทั้งหมด 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้แบบมีหมุดนะคะ แบบนี้เลย ตัวนี้จะรับกับล้อแม็กนะคะ ตัวลายนี้นะคะ ตัวนี้ยางนะคะจะเป็นยาง AT นะคะ ซีรีส์ยางที่ 275 55 R20 นะคะ ตัวนี้ทำการยกสูง 2 นิ้วด้วยนะคะ ตัวนี้รองก้อนนะคะ แล้วก็มาดูด้านข้างนะคะ จมูกตัวนี้จะเป็น เครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีกาไฟนะคะ กระจกหูช้าง พร้อมไฟเลี้ยว LED นะคะ แล้วก็ทำการใส่ราวหลังคาสีดำด้านแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าเลย ตัวนี้ก็จะดูเท่ๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้มีเบ้ามือจับประตูที่ขาดไม่ได้เนาะ ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้ แล้วก็บันไดข้างนะคะ TWI นะคะ ตัวนี้ จะเป็นเหล็กนะคะ แล้วก็ สีดำตัดขอบแดงด้วย ตัวนี้จะทำงานได้ดีมากเลย เวลาเหยียบขึ้นไปก็จะไม่ลื่นเนาะ ค่ะ ตัวลายสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้เรามีให้เลือกสรรประมาณหลายพันลายเลยนะคะ ลูกค้าสามารถจัดสรรเลือกลายได้เลยนะคะ แล้วก็ตัว roll bar นะคะ ตัวนี้เป็น Outlander นะคะ ตัวนี้ก็เล่นเฉดสีสีแดงกับตัดดำกันไปเลยนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 4 ด้วย มาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเราก็จะมีข้อไฟท้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็มีขีดสีแดง Ranger ค่ะ มาต่อที่ข้อฝาท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ เป็นขอบสีแดง FORD แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีอะคริลิก Ranger สีแดงแบบนี้เลย มาพร้อมตัวกันชนท้าย Hamer นะคะ ตัวนี้มีห่วงโอเมก้าทั้งหมด 2 ห่วงด้วยนะคะ แบบนี้เลย ค่ะ อันนี้ลี่ก็จะมารีวิวรถ Ford Next Gen ตัวสปอร์ตเพียงเท่านี้นะคะ รอบหน้านะคะลี่จะมารีวิวรุ่นไหน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Ford Ford by Cherry พระนครด้วยนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0863836454 นะคะ รอบหน้าจะมารีวิวอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ